ขอต้อนรับสู่จังหวัดแพร่นะครับ จังหวัดที่ เรียกว่างดงามด้วยอารยธรรม แล้วก็มีทรัพยากร ป่าไม้และผู้คนมีน้ำใจนะก็ ต้องยอมรับว่าปัญหาเรื่องของอนามัยแม่และเด็กเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาติในส่วนของทางเขตจังหวัดภาคเหนือของเราก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ low birth weight นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ birth asphyxia และที่สำคัญเรื่องของอัตรามารดาตาย ซึ่ง ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมนะเชิงปฏิบัติการการอบรมนะ ประชุมวิชาการนะของงานอนามัยแม่และเด็กในปีนี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่ของเราจะส่งผลให้ ปัญหาด้านสุขภาพของอนามัยแม่และเด็กเนี้ยเบาบางลงไปหรือหมดไปนะ
การดำเนินงานเรื่อง MCH Board ในภาพของเขตมาที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดแพร่หรือทุกจังหวัดในเขตเรานะครับ ก็ดำเนินการในลักษณะของสหวิชาชีพนะครับ ซึ่งสามารถที่จะให้ดำเนินการออกมาในรูปแบบของการทำงานร่วมกัน แล้วก็เป็นทีมเดียวกัน และมีแนวทางเดียวกันในการทำงาน เพื่อดูแลผู้ป่วยให้เป็นระบบมากขึ้น
ความร่วมมือร่วมกันใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับมีการพัฒนาทางด้านวิชาการมาเป็นเวลายาวนานถึง 12 ปีนะครับเพื่อให้แม่และเด็กของเขตสุขภาพที่1เนี่ย มีผลลัพธ์มีตัวชี้วัดที่ดีครับเพื่อลดปัญหาการตายของแม่นะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญซึ่งอาจจะยังมีแม่ตายจากตกเลือดซึ่งเราเน้นย้ำว่าการตายจากตกเลือดเนี่ย จะต้องลดลงหรือไม่มีนะครับในเขตเราการตายจากความดันโลหิตสูงก็ตามนะครับก็ต้องลดลง และปัญหาเรื่องเด็กที่ขาดออกซิเจนนะครับซึ่งเป็นปัญหาของเขต ปัญหาที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับปัญหาเรื่องเด็กน้ำหนักน้อยครับเป็นปัญหาของเขตสุขภาพที่1ครับทางเราเองก็มีความพยายามในการลดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการฝากครรภ์ที่ดีการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดในปีงบประมาณนี้นะครับเราจะมีการใช้โปรเจสเตอโรนครับเพื่อระงับยับยั้งการคลอดก่อนกำหนดนะครับเราเห็นว่าการอบรมด้วย การบรรยายเพียงอย่างเดียวนะอาจจะทำให้ได้แค่เนื้อหาทางด้านวิชาการ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราอยากจะเน้นการศักยภาพของทีมครับให้ทีมมีความเข้มแข็งและสามารถไปทำงานได้ ในระดับจังหวัดนะครับอีกอันหนึ่งครับเรื่องพัฒนาการสมวัยเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญในเขตเราเองเป็นเขตที่เริ่มดำเนินการโครงการบูรณาการพัฒนาการเด็กล้านนานะครับเป็นเวลาประมาณ2 ปีแล้วครับ และโครงการนี้เองครับได้ขยายผลเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับพระรัตนราชสุดาในวาระฉลอง 60 ปีพระชนมพรรษานะครับซึ่งดำเนินการทั่วประเทศแล้วในขณะนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแม่จะปลอดภัยครับ ทั้งการคลอดปลอดภัยแม่จะไม่มีปัญหาการตายเสียชีวิตจากตกเลือดความดันสูงนะครับเด็กจะคลอดออกมาเป็นน้ำหนักดีไม่มีขาดออกซิเจนนะครับและเด็กจะพัฒนาการสมวัยซึ่งจะเด็กในอีกสัก 20 ปีข้างหน้าจะเป็นอนาคตของชาติครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับ งานอนามัยแม่เด็กเป็นการสร้างชาตินะครับถ้าเราทำงานตรงนี้ให้ดีประเทศไทยเราสามารถแข่งขันได้ในระดับโลกระดับอาเซียนเนี่ยได้แน่นอนครับ
ก็ถือว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามความมุ่งหมายของการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับ ที่อยากให้ เจ้าหน้าที่นะครับ คุณหมอพยาบาลนะครับ นัก สุขศึกษาเจ้าหน้าที่ในส่วนของโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพต่างๆนะครับ เข้ามาร่วมประชุมแล้วก็ได้ความรู้ได้มีการฝึกทักษะในหลาย ๆ ด้านนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะค่อนข้างเหนื่อยไปนิดนึง เพราะว่าเรามีการแบ่งกลุ่มกันในช่วงเช้าถึง 8 กลุ่มนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่านะครับสำหรับการมาเป็นในวิทยากรในครั้งนี้ ก็คิดว่าคงจะได้รับประโยชน์นะครับ จากการจัดประชุมในครั้งนี้ เพราะว่า ทุกๆจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางของผมทางน่านทางแพร่ทางเชียงรายเชียงใหม่นะครับลำปางลำพูนพะเยาแม่ฮ่องสอนก็ทุกคนเขาเรียกว่าให้ความ ตั้งใจนะครับ ที่จะมาถ่ายทอดความรู้มาเป็นวิทยากรนะครับนะกับ เจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่เข้ามาร่วมในประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่าการประชุมคงเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วก็ที่สำคัญก็อยากให้มีการจัดประชุมในลักษณะแบบนี้อีกในครั้งต่อๆไปในปีหน้าก็จะทำให้งานอนามัยแม่และเด็กของเขตหนึ่งของเรานะมีความก้าวหน้า และก็ได้รับ การบรรลุวัตถุประสงค์ต่างๆ ตามตัวชี้วัดที่เราได้วางเอาไว้
ค่ะก็รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะในฐานปฏิบัติการต่างๆนะคะ ตั้งแต่เรื่องของ ANC การฝากครรภ์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ ห้องคลอดและก็หลังคลอดต่างๆนะคะ ซึ่งหากพบปัญหาต่างๆ ในการเข้าฐานปฏิบัติการต่างๆ เรียนรู้กับอาจารย์หมอละค่ะพี่พยาบาลทั้งหลายที่มีประสบการณ์นะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ ช่วยให้คนไข้แล้วก็เราปลอดภัยค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการให้ ความรู้เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็คือการสร้างโรงเรียนพ่อแม่นะคะ แล้วก็มีการ สอนเรื่องของการคลอดภาวะฉุกเฉินนะคะ ที่สิ่งที่จะได้นำไปใช้ก็คือทำงานบนดอยค่ะ สิ่งที่จะได้ไปใช้กับคนไข้ก็คือว่าภาวะฉุกเฉินต่างๆ จะสอนคนไข้ยังไง ดูแลคนไข้ยังไงค่ะ แล้วก็ คนไข้ก็จะได้รับความปลอดภัยสูงสุดแล้วเราก็จะได้รับความปลอดภัยจากการให้บริการด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็จะนำความรู้ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ไปใช้ในการพัฒนางานด้านแม่และเด็กนะคะ ของโรงพยาบาลลำปางต่อไปค่ะ